มาหนึ่งสองสาม
Ant-Man
ถูกค่ะ
เอ้ยถูกถูกย
Yes, uh, yes.
ฮะ
อะไรอลาดินเหรออลาดิน
อะไรดิถูก
ใช่ เมื่อกี้เลย
ไม่ให้ใช้เสียง
อะไร The Marvel
ชื่อชื่อเต็ม
กัปตันมา
ถูก
กัปตันมาเวล
อ่ะถูก
อ่า
ฮักนะคะอ๋อวากันดาเอ่อ
ชื่ออะไร
ชื่อ
แบล็คแพนเตอร์
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ถูก
เออ Black Panther โอเค
จมูกพินอคคิโอเอ้
Yes.
โอ้ยโอ้ยใบไงวะ
ย โอ๊ย
Jump.
สโนซินเดอเรลล่า
ใช่
อ่ะโทนี่สตาร์ไอรอนแมนไอรอน แมน
Yes, yes. โอ้โห <laughs>
นางเงือก mermaid mermaid
อะไรอะไรชื่ออะไร
ชื่อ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 
แอเรียลแอเรียลแอเรียล
อ้าว
หืมอันนี้ยากมากพี่คนนึง
เปลี่ยนตัวเร็วเปลี่ยนพลัง
ช่วยดิช่วยดิช่วยดิ
กูดกูดกูดรูท I am Groot
ใช่ใช่โอ้โห
The Hulk
ถู
Yes. อ่า
กโอเค เฮ้ยเก่งมากทำได้สิบคะแนนเช่นเดียวกันนะคะ
อ้าวโอเคปรบมือให้กับทุกคนด้วยนะครับ
อ่าแต่ว่าใช้เวลาไปหนึ่งนาทีสี่สิบเก้า